แล้วที่นี่นะคะคุณผู้ชมเฮาได้มีการติดตามเรื่องของน้ำท่วมกันหลายจังหวัดแล้วการลงพื้นที่กันหลายจังหวัดแล้วในการที่จะไปเยียวยานะคะพี่น้องประชาชนในพื้นที่เดี๋ยวเฮาจะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งอีกจังหวัดหนึ่งนะคะในภาคอีสานนั่นก็คือมุกดาหารค่ะเพิ่นมีการนะคะเฮ็ดเรื่องของฝายชะลอน้ำขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศนะคะและก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานเลยทีเดียวนะคะไปซอยกันเฮ็ดฝายซึ่งเพิ่นไปที่พื้นที่อุทยานภูดาวอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารค่ะโดยนายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารได้เป็นประธานนะคะเปิดกิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำคลองใส่ไก่และก็หลุมขนมครกซึ่งก็มีประชาชนจิตอาสาและก็เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมกิจกรรมในเทื่อนี้ซึ่งกิจกรรมการสร้างฝายชะลอน้ำมองนี้นะคะก็จะซอยเรื่องของการเก็บกักน้ำและก็ชะลอการไหลของน้ำได้ดีเลยนะคะและก็ป้องกันน้ำท่วมจากแม่น้ำลำธารได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะฤดูฝนที่มีความเสี่ยงต่อกระแสน้ำที่รุนแรงยังจะซอยป้องกันนาดินและก็ซอยการพังทลายของนาดินได้เป็นอย่างดีซึ่งการสร้างฝายนะคะกั้นน้ำส่วนมากก็จะถูกสร้างในบริเวณลำห้วยลำธารขนาดเล็กในช่วงต้นน้ำซอยเก็บนะคะเรื่องของตะกอนจากที่น้ำผ้ามากก็จะซอยเรื่องของความชุ่มชื้นได้เป็นเวลานานให้แก่ระบบนิเวศและก็เป็นประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่อย่างหลากหลายในป่านะคะบ่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าแมลงนะคะพืชพันธุ์นานาชนิดเป็นอย่างดีพร้อมทั้งมีการเก็บน้ำไว้ใส่ในช่วงหน้าแล้งได้เป็นอย่างดีนำนะคะนี่ก็คือบรรยากาศของการไปเฮ็ดฝายซอยกันนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมท้องพี่น้องชุมชนนะคะจิตอาสากับไปซอยกันเฮ็ดฝายนะคะ